สวัสดีครับ สวัสดีหน้าคนครับผมมื้อนี้ เฮามาเปิดเบิ่ง ถังหมักเหยื่อไว้ครับผมหมักประมาณ1เดือนเนาะ หมักแต่เดือนที่แล้วแล้วครับผมที่เด่นไปบ่เบิดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับหน้าว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวมาเปิดชมกันเลยครับ เดี๋ยวมาเปิดไอ้ถังนี้ก่อนครับผมถังมีกล้วยนี่เอาไปย่างตลาดมาไปเอากล้วยมาใส่น้ำครับรอบนี้เดี๋ยวเลยลงกล้วยน้ำครับ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งถังแดกกันครับผมมันจะเป็นแนวใดเนาะ ถังนี้ก็ได้เด่นไปแล้วครับผมมักไว้2ถังถังนี้เด่นไปแล้ว เดี๋ยวมาเปิด ใส่มือเดี๋ยวผม ครับนั่นน่ะแล้วมาเปิดเบิ่งอีกทำถังหนึ่งครับผมถังที่เขาเปิดเนาะ เปิด เบิ่งถังแรกครับถังนี้เด่นไปแล้วครับผมนี่ครับมาเบิ่งข้างในครับผม <laughs> ถังนี้เดี๋ยวบ่หลายครับ ถังนี้เดี๋ยวบ่หลายมีหัวเชื้อครับที่เขาซื้อมารอบก่อนเด่นบ่เบิดครับผมเดี๋ยวจะไปเด่นในรอบนี้นะครับ หัวเชื้อครับผมนี่หัวเชื้อไอ้สวายครับ แล้วก็มีนี่ครับผมบ่ได้เอาเข้าตู้เย็นไปครับตัวนี้ เด่น หลายรอบแล้วครับยังบ่เบิดเลยครับนี่บ่เสียครับนี่เพราะว่าเขาใส่ไอ้ตัวไอ้ เฮโรบอยเนาะนี่ครับ เป็นมันหมูหมักครับผม บ่ใส่ตู้ก็บ่เสียครับนี่ครับ ตัวนี้โอเคอยู่ครับผม ตัวนี้ ปกติครับน่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราสิใส่ขนมปังไปอีกเพิ่มไปอีกครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราเปิดเบิ่งถัง2กันนะครับผมถังนี้บ่ทันน่ะใส่งานนะครับผมตัวนี้ มักไว้เดือนที่แล้วเนาะที่เราไปออกรอบดังเดือนที่แล้วครับนี่ครับผม โอ้วานหลอกฝ่ายครับนั่นน่ะ เป็นอาการแนวนี้วะ นี่ครับว่านดอกฝ่ายครับผมนี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับผม กินดีกินดีครับนั่นน่ะสุดยอดครับ เดี๋ยวผมสิเอ็น คนให้เบิ่ง เดี๋ยวมาแตะคนมึงครับนั่นน่ะ มันมีแต่ข้างหน้ามันซื่อครับเนี่ยครับ มันมีแต่ตรงข้างหน้ามันซื่อครับ ตัวนี้เอาไว้ก่อนครับผมบ่ทันใส่นี่เอาไว้ที่หลังครับ เอาไว้แต่อ้อยที่หลังตัวนี้เอาแค่หน้ามันออก นี่ครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่ที่หลังครับ เอาไปใส่ตอนเฮาเด่นเนาะ ตอนเฮาเด่นบ่เบิดเฮาก็เก็บไว้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวติดปลายน่วมไปจักหน่อยเห็น หอมดีขนาดครับนั่นน่ะ นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ เหี่ยมักเดือนหนึ่งครับผมนี่ครับ ปั้นนี่เข้ามือดีขนาดครับผม เหนียวเหนียวเหนียวดีครับนั่นน่ะ เหนียวดีครับนี่ครับ สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดนี่สูตรนี่สูตรไอ้ ปลาสวายครับ บ่ต้องใส่หยังกับปั้นตีได้เลยครับนี่ แจ๋วเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับกินนี่ เดี๋ยวเขามีอัน ขนมปังครับนั่นน่ะนี่ครับว่าเบิ่งขนมปังเนาะ ปังนี่ซื้อเพิ่มกันมาใหม่ครับผม นี่ครับ ขนมปังนี่ครับขนมปังนี่หอมคักครับนั่นน่ะนี่ครับ เดี๋ยวปิดไฟดีกว่ากัน นี่ครับผม ขนมปังเนาะ ซื้อมาทำถุงยีครับผม อุปกรณ์ที่เตรียมพร้อมก็ออกไม้รอบนี้ก็ลงแพครับผมนี่ครับ อุปกรณ์มีตัวเสียงสัญญาณเนาะแล้วก็ขนมปังที่มาเพิ่ม ใส่ถังนะครับนั่นน่ะนี่ครับ แล้วก็อันนี้เพิ่งซื้อมาครับผมเพิ่งจัดมาใหม่4ชุดเนาะ นี่ครับอุปกรณ์เต็มถุงครับนี่ อันนี้มีในลังอีกครับอันนี้ซื้อมาใหม่ครับ ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับผม นี่ครับตะกร้อ เดี๋ยวมีมัดตะกร้อพร้อมครับผม แล้วก็นี่ครับลูกตะกั่วที่ซื้อมาใหม่ครับ ซื้อมา หลายโลครับผมนี่ ครับแล้วก็สาย PE ครับผมตัวใหม่ เดี๋ยวมามัดตะกร้อแล้วก็มีทุ่นลอยครับ เพื่อตีเหยื่อลอยเนาะเพื่อตีทุ่นลอย นี่พามาเบิ่งคันเบ็ดที่มีอยู่แล้วครับผม อุปกรณ์หลักๆก็เราใส่ตัวนี้ครับผมถังตัวนี้มีครบทุกอย่างครับนั่นน่ะ แล้วก็นี่ครับที่มีอยู่แล้วเนาะ มืดนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดไฟกัน นี่ครับนั่นน่ะปกติเขาก็มีตัวนี้อยู่แล้วครับผม ชุดตัดเต็มเฮา นี่ครับ เดี๋ยวไปก็จะเห็นสองฝั่งบริเวณโดนไดอันล่าขึ้นด้ามครับ นี่ครับ ดูฟังนี่ครับ นี่ชุดจัดเต็มห้อง นี่ครับ ชุดจัดเต็ม อันนี้ปลายน่วมครับผมนี่ครับ ชุดหน่อยครับเพิ่งซื้อไอ้ตัวติดก็ตั้งมาใหม่ครับ เพิ่มพวกนี้เนาะก็ได้ซื้อขาตั้งมาใหม่ครับ เพิ่ม4ขั้นก็ได้ซื้อขาตั้งมาใหม่อันนี้ซื้อมานี่บ่พอครับผมปกติต้องซื้อ20ช่องครับ บ่พอเนาะเขาก็ได้จัดชุดนี้ไว้เลยอันนี้ขั้น9ฟุต10ฟุตครับผม คุณจนฮอดไอ้ <laughs> ผนังไอ้ฝ้าบ้านได้ครับ นี่ล่มห้อง ล่มชุดออกงานเนาะ อุปกรณ์หลักๆแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับผม ที่ออกงานประจำเนาะงานหลักๆ เดี๋ยวขออนุญาตผสมเหยื่อครับนั่นน่ะจะเอาไอ้ ขนมปังชุดนี้ครับผมลงไปในถังนี่ครับ ลงไปใส่ในถังนี่เนาะ มักไว้เดี๋ยวอีกบ่อื่นมื้อเดี๋ยวลงแพครับผมเพราะว่าได้ จองแพไว้แล้วครับผมแพไอ้ภูมิพัฒน์ครับผม เขื่อนลำปาวเนาะ อาจจะเด่น2ถังนี่แหละครับผมแต่ว่ากับบ่ทันได้ผสมเบิดแต่ว่าเฮาไอ้ ใส่ขนมปังไปเพิ่มกับกล้วยครับนั่นน่ะมักไว้ก่อนเนาะอันนี้เดือนนึงครับผมนี่จากคลิปเดือนที่แล้วแหละครับ มีหัวเชื้อนำครับผมใส่หัวเชื้อลงไปนำ โอเคครับขออนุญาตไอ้เพิ่มกล้วยลงไปครับขนมปังครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับผมนั่นน่ะนี่ครับผสมเข้ากันนะครับผมกับกล้วยครับผม กล้วยกับหัวเชื้อเนาะ หัวเชื้อก็เป็นหัวเชื้อตัวนี้ครับ นี่ครับผม หัวเชื้อสวายครับ มักไว้ครับผมประมาณคืน2คืนนี่นะครับออกตกเลยครับผม ก็ เดี๋ยวรอชมผลงานครับนั่นน่ะ